Hi everyone and welcome back to Doctor English with me ครูแก้ว สวัสดีค่ะทุกคนและยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Doctor English กับแก้วอีกครั้งนะคะ หายไปนานมากเลย วิดีโอสุดท้ายที่อัปโหลดก็คือเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบ ก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ชีวิตแก้วก็วุ่นวายมาก แล้วก็เชื่อว่าชีวิตหลายๆคนก็วุ่นวายเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยแต่ทั่วโลกเลย แต่ตอนนี้ชีวิตแก้วก็เริ่ม อยู่ในเขาเรียกว่าไงดี สภาวะที่ปกติแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าเราจะต้องมาเริ่มทำวิดีโอกันอีกแล้วแหละ เพราะว่าจากวิดีโอเก่าๆที่เห็นมานะคะ ก็ได้ feedback จากผู้ชมทุกๆคนเลย เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น feedback ที่ดี แล้วก็แก้วก็มีความสุขมากค่ะ ที่วิดีโอแก้วสามารถให้ความรู้และให้ข้อมูลกับเพื่อนๆได้ โอเคค่ะ อย่างนั้นเราก็มาเข้าเรื่องราวของเรากันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นแก้วต้องบอกก่อนนะคะว่าโรงเรียนอินเตอร์ที่แก้วเรียนมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ เป็นระบบอเมริกันทั้งหมดค่ะ แต่ว่าจุดที่เราจะมาโฟกัส หรือจุดที่เราจะมาเน้นกันณวันนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงระยะ High School ค่ะ High School เนี่ยในระบบอเมริกันนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เกรด เก้า จนถึงเกรด สิบสอง ค่ะ ซึ่งเกรด เก้า ถ้าเราเทียบกับระบบโรงเรียนไทยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณมสาม เนาะมสาม เกรด สิบ ก็มสี่ เกรด สิบเอ็ด ก็มห้า แล้วเกรด สิบสอง ก็คือมหก ค่ะ ในช่วง High School นะคะ จะเป็นช่วงที่นักเรียนทุกคนจะมีเอ่อ freedom หรือมีเอ่อสิทธิ์ที่จะได้เลือกเรียนวิชาต่างๆได้ค่ะ แต่มันก็จะมีวิชาจำเป็นที่เราจะต้องเรียนอย่างเช่น วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็เลข แต่ในวิชาที่โดนบังคับนั้นๆนะคะ มันก็จะมีตัวเลือกหลายๆแบบที่จะเลือกได้ อย่างเช่น วิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย อาจจะเลือกได้ว่าจะเรียนชีวะ เคมี หรือฟิสิกส์ เนาะ เลขก็จะมีให้เลือกได้ว่าหนูอยากจะเรียน แคลคูลัส อยากจะเรียน stat หรืออยากจะเรียนเลขธรรมดา คือระหว่าง high school นะคะ แก้วมีการย้ายโรงเรียนทั้งหมดหนึ่งครั้ง <laughs> ด้วยกัน ในเกรด เก้า และเกรด สิบ แก้วเรียนอยู่ที่โรงเรียนร่วมฤดี International School หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า อาร์ ไอ เอส พอเกรด สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะคะ ตอนนี้คุณพ่อได้มีโอกาสย้ายไปทำงานที่ประเทศอินเดีย แก้วก็เลยต้องย้ายไป ย้ายไปกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ก็เลยย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนที่มีชื่อว่า American Embassy School นั่นก็เป็นช่วงที่แก้วเรียนเกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง นะคะ ความโชคดีก็คือโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนนี้มันเป็นระบบอเมริกันทั้งสองโรงเรียน การย้ายจาก อาร์ ไอ เอส ไปที่อินเดียก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับแก้ว คราวนี้เราจะมาพูดถึงวิชาการนิดนึง สิ่งที่เราจะต้องจำไว้ตลอดก็คือ ภายในเกรด เก้า ถึงเกรด สิบสอง เนี่ย เราจะต้องเก็บเครดิตให้ครบค่ะ ถ้าเครดิตเราเก็บไม่ครบนะคะ เราก็จะไม่สามารถจบจากเกรด สิบสอง ได้ค่ะ การที่เรามาเรียนรู้เรื่องการเก็บเครดิต มารู้เรื่องการวางแผนการเรียนของเราตั้งแต่เกรด เก้า จนถึงเกรด สิบสอง นะคะ มันเป็นการที่ทำให้ชีวิตในมหาลัยเราอะง่ายขึ้นมากเลย เพราะว่าเราได้ประสบการณ์กับการ วางแผนเก็บเครดิตมาตั้งแต่ high school แล้วค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดต่อถึง วิชาการกันดีกว่าเนาะ ในเกรด เก้า และเกรด สิบ นะคะ โรงเรียนส่วนใหญ่ที่เป็น American School นะ เขาก็จะเริ่มให้เราอะเลือกแล้วว่าเราอยากจะเรียนอะไรบ้าง แต่เราจะมี ตัวเลือกไม่ค่อยเยอะสำหรับเกรด เก้า กับเกรด สิบ อาจจะมีตัวเลือกเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะวิชาตัวเลือกอะอย่างแบบ เล่นดนตรี พละอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการนำเราเข้าไปสู่ระบบที่เราจะต้องไปถึงการเลือกจริงๆ ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นเกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง นะคะ เกรด สิบเอ็ด กับเกรด สิบสอง เนี่ย มันจะมีโปรแกรมที่แบบเพิ่มเติมเข้ามาให้เราดูอีกแล้ว เออ ไอโปรแกรมเนี้ยก็จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน ในโรงเรียนที่แก้วอยู่นะคะ เป็น American School จะมีให้เลือก สอง แบบก็คือจะมีทั้ง ไอ บี courses แล้วก็ เอ พี courses งั้นเรามาดูกันว่า ไอ บี กับ เอ พี มันคืออะไร ไอ บี course นะคะ ย่อมาจาก International Baccalaureate เขาให้คำอธิบายว่าเป็น intense two-year college course ก็คือเป็นการเรียนวิชาที่ในระดับมหาลัย และใช้เวลาเรียนแต่ละวิชาเป็นเวลา สอง ปี ก็คือเกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง ค่ะ ส่วน เอ พี นะคะ ก็ย่อมาจาก Advanced Placement ซึ่ง Advanced Placement ก็จะโดนสร้างมาด้วย College Board ของ สหรัฐอเมริกานะคะ เขาจะ อธิบาย เอ พี ว่าเป็น one year college level course ก็คือเป็นการเรียนวิชาระดับมหาวิทยาลัยในเวลา หนึ่ง ปีค่ะ เราจะเลือกเรียน เอ พี ในปีไหนก็ได้ เกรด สิบเอ็ด หรือเกรด สิบสอง ก็ได้ เราจะต้องมารู้ว่าเราอยากเรียนอะไร และเราจะไปต่อยอดในคณะอะไร แล้วเราควรจะเลือกอะไร เพื่อที่มันจะทำให้โปรไฟล์เราอะดูดีเวลาเรายื่นเข้ามหาลัยค่ะ ซึ่งแก้วโชคดีมากๆ เพราะโรงเรียนที่แก้วย้ายไปก็คือ American Embassy School และจริงๆแล้ว อาร์ ไอ เอส ก็มีนะ เขามี choice ให้เลือกทั้ง เอ พี และ ไอ บี เลยค่ะ คราวนี้เราจะมาดูคอร์สที่แก้วเลือกดีกว่า และเราก็จะมาดูตัวอย่างคอร์สที่เขามีให้เลือกบ้าง พอดี ในเว็บไซต์ของโรงเรียนที่แก้วจบอะค่ะ American Embassy School อะเขาไม่มี list หรือเขาไม่มีรายชื่อของวิชาต่างๆ แก้วก็เลยต้องไปยืมจากเว็บไซต์ของร่วมฤดีนะคะ ซึ่งเหมือนกับทาง โรงเรียนที่แก้วจบมาเลย เดี๋ยวแก้วจะขึ้น list ของวิชาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะมานั่งดูกัน แล้วเราก็จะมาดูกันว่าแก้วเรียนอะไรบ้าง วิชาที่ให้เลือกในใน high school ก็จะมีหลายวิชามากเลย แล้วก็จะเออมันจะแยกออกมาเป็นหมวดหมู่ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ก็เป็น English แล้วก็ลงมาก็เป็น mathematics ก็คือเลขนะคะ แล้วก็ physical education ก็คือพละ um, learning support อันนี้ก็อาจจะเป็นวิชาที่แบบต้องการเรียนเพิ่มเติมเรียนเสริมอะไรเงี้ยเนาะ social sciences ก็คือสังคมนะคะ technology ก็คือเทคโนโลยีนั่นเอง religion and values อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับศาสนา science ก็คือวิทยาศาสตร์ค่ะ modern languages ก็คือภาษาที่สามหรือหรือภาษาอื่นๆอย่างเงี้ยเนาะไทยอ่ะถ้าเราเป็นคนไทยและเรียนอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์ที่ประเทศไทย กฎหมายจะบังคับให้เราเรียนภาษาไทยค่ะ ต่อไปก็คือ visual arts ก็จะเป็นเอาประมาณศิลปะอะไรเงี้ยเนาะ performing arts จะเป็นการแสดง music ก็คือเพลงค่ะ แล้วก็ additional courses ก็คือเป็นวิชาเพิ่มเติมอะไรที่เราสมมติเราเก็บเครดิตยังไม่พอเราอยากจะเเก็บเพิ่มก็อาจจะมาดูวิชาพวกนี้ได้ค่ะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าอย่างเช่น English อย่างเงี้ย บางทีเขาจะเขียนว่า เก้า แล้วก็คอมมาสิบ เก้าคอมมาสิบเนี่ยก็คือแปลว่าเราจะต้องเรียนวิชานี้สำหรับเกรด เก้า และเกรด สิบ หลังจากนั้นเกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง คุณจะต้องไปเลือกอะไรของคุณเองแล้ว ก่อนที่จะไปพูดถึงวิชาที่แก้วเลือกในแต่ละหัวข้อนะคะ ต้องมาบอกก่อนว่าตอนเด็กๆอะแก้วเป็นคนชอบวิทยาศาสตร์มาก แล้วแก้วก็คิดกับคุณแม่กับคุณพ่อไว้ว่าหลังจากจบ high school นะคะ จะไปต่อคณะวิทยาศาสตร์ภาคอินเตอร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็เลยคุยกับอาจารย์ผู้ช่วยนะคะ แล้วก็ถามอาจารย์ว่าควรจะเรียนวิชาอะไรดี เขาก็เลยแนะนำให้เรียนเน้นไปทางวิทยาศาสตร์และเลขค่ะ ส่วนวิชาเลือกอื่นๆ ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เราชอบอะไรก็คือลงได้เลยค่ะตามสบาย วิชาที่แก้วเลือกนะคะ ในเกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง ก็จะเป็นวิชาที่แก้วไฮไลท์ไว้ตามนี้เลยนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่า ใน part ของ English นะคะ ที่แก้วเลือกก็จะเป็น ไอ บี English Literature เอส แอล การอ่านนิยายกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็น standard level เอส แอล ก็คือเป็นเลเวลปกติค่ะ ไม่กล้าเรียน เอช แอล นะคะ ไม่กล้าเรียน higher level เพราะว่ากลัวไม่ไหวค่ะ Pre-calculus ปกติปีเดียว แล้วก็ เอ พี Statistics ต่อไปนะคะ แก้วก็เลือกในด้าน Social Sciences นะคะ เลือกเป็น ไอ บี Contemporary History เอส แอล ก็คือเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ เป็น Standard Level อันนี้ สอง ปีนะคะ แล้วก็มาเลือก เอ พี Biology ค่ะ หนึ่ง ปี เอ่อซึ่งอันนี้ก็เป็น Advanced Placement เอ่อของชีววิทยาศาสตร์เนาะ อีกอันนึงก็คือ เอ พี Environmental Science ก็คือเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ อันที่สามของวิทยาศาสตร์แก้วเลือก ไอ บี Chemistry เอส แอล ก็คือเป็น International Baccalaureate เคมี uh, Standard Level ก็คือ level ปกตินะคะ ไม่กล้าเรียน H แอล ค่ะ แก้วก็ได้เลือกภาษาสองภาษานะคะ พอดีเกรด เก้า กับเกรด สิบ แก้วเรียน Japanese ก็คือภาษาญี่ปุ่น หนึ่ง กับ สอง นะคะ แล้วก็พอมาเกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง ก็เปลี่ยนภาษาค่ะ พอเลือกเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ ก็เลยเรียนไปค่ะ ภาษาฝรั่งเศสต่อเลยค่ะ เกรด สิบเอ็ด และเกรด สิบสอง แล้วก็ตอนที่อยู่เกรด เก้า และเกรด สิบ นะคะ แก้วก็ได้เรียนภาษาไทยด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นวิชาบังคับค่ะ มันก็จะมีวิชาหลาย ๆ อย่างอีกนะคะ ที่แก้วเลือกและไม่ได้อยู่ในนี้ เป็นวิชา elective หรือเป็นวิชาตัวเลือกอย่างเช่น photography การถ่ายรูปนะคะ มี band หรือว่าเป็นเเรียนเล่นฟลุตค่ะ เป่าฟลุตนะคะ ซึ่งอยู่ใน music อันนี้เป็น elective ค่ะ แล้วก็จะมี พี อี นะคะ ซึ่งเป็น physical education ก็คือพละค่ะ พละก็เรียนเกรด เก้า เกรด สิบ แล้วก็เกรด สิบเอ็ด ค่ะ เกรด สิบสอง ไม่ได้เรียนเพราะว่าเก็บครบแล้ว แล้วก็งานหนักมากก็เลยไม่ได้ลงพละค่ะ เท่าที่จำได้นะคะ ก็คือแก้วเรียนประมาณนี้ค่ะ งั้นวันนี้แก้วขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ และแก้วก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะทำให้ทุกๆคนเข้าใจระบบหรือเข้าใจเอ่อเรื่องวิชาต่างๆที่เขามีให้ในโรงเรียนอินเตอร์นะคะ แก้วอาจจะพูดไม่ไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง เพราะว่าตั้งแต่ที่แก้วเรียนมาจนถึงปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนไป ถ้าทุกคนอยากจะแชร์นะคะ ว่าตัวเองเรียนอะไรไปบ้างตอนมปลายหรือตอน high school นะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไทย โรงเรียนอินเตอร์ โรงเรียนจีน โรงเรียนสิงคโปร์อะไรก็ได้หมดเลยนะคะ แก้วอยากจะรู้มากเลยค่ะว่าแต่ละคนเลือกอะไรกันไปตอนอยู่มปลายนะคะงั้นแก้วขอจบวิดีโอวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ bye.